ยังยจงพยเสร็จเลยนูนนอกผจะจับมตัวน้งนั่นสีรักโคนะน้มองก๋ยจะสีรักโคน่นองนออ่ะนนอกได้ี่ยันดีมอนดีมอไปตัวไก่อนจะช้ปลาจะหลอดนัอ่ะจะติดตามไปนะติดตามไปจเปลี่ยนน้องผจะไปมือตัวเลยเสรสอเลยฉีดน้อเจตาต่อยาปลอมมองนะ รโมชั่นตอนนี leben, ้ตบปกเกนะโปรโมชั <g ib okee> ่นตอนตบปกเกนะเดชะลักเครื่องนะย่งเครื่องที่อยู่ไปเด้อจัดไปนะชิมชโช่าตีนะ คนเนี่นี่สิพาไปเฝ้ามาหายนะติดตามไปเลยเมือวันนี่คุณกับไปหินกบมาหายเนาะแต่ว่ายัางกลับมได้ฟ้องนะกับมินี่สิพาไปนะสิพาไปเฝ้ามาหายเด้อติดตามไปเลยจอกันอยู่กบมาหายเนาะเป็นทุกคน ไปเด้อพี่น้องทุกคนนะไปนั่นเดียวเลยเมื่อวานนี้ก็ไปล้อนเห็นกกมาให้ตัวนึงเนาะแต่ว่าก็ยังบ่ได้ยินเนาะยังบ่ได้ยินแล้วมือนี้สิเกียงตอนเช้านะตอนเช้าตอนนี้ก็ย่ํแม่นนเช้านาะแล้วก็ไปเด้องเครื่องเกียงเข้าไปก็ไปเช็กันอยู่กกมาให้เด้อพี่น้องทุกคนเด้อติดตามไปเบิ่งเลยคือนกน้อยก็ย่ไล่อยู่นะเมื่อวนนี้นาะ ก็มื้อนี้ไปออกพีซีนี่ไปลงเบิ้มันมีบ่บ,บ่มีเนาะว่ามื้อวันนี้เราเห็นมันก็มีอยู่เลยไปเด้อติดตามไ,ไปเนยพี่น้องทุกคนนะใช้เวลานี้ไปหากกมาหายนี่ประมาณหนึ่งชั่วโมงละมันก็ต้องได้ไปเซาหน,นึ่งมันคิดลกไปนะแักไปเด้อพี่น้องทุกคนเนอะอย่าเล่นกบติดตามเด้อกบติดตามกกใช้ใชกำลังใจเนาะพี่น้องทุกคนเนาะ